พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
อ่า
ชื่อพี่ขุนเนาะ
ครับผม
พี่ขุนพี่ขุน
อ๋อพี่ขุนทำอะไรที่ไหนครับพี่ขุน
ครับทำฟาร์มวัวที่บ้านนะฮะ
ทำฟาร์มวัว
ที่ ครับ
หมายความว่าเลี้ยงวัว
เลี้ยงวัว
เราเป็นฟาร์มมีกี่พันตัวฮะ
ก็
มี
ร้อยกว่าตัว
ร้อยกว่าตัวนะเป็นวัวเนื้อหรือวัวนม
โอ้
วัวเนื้อครับ
วัวเนื้อวัวพี่เดินมาข้างหน้านิดนึงดิรองเท้าใหม่เลยป่ะเนี่ย
ครับเมื่อวานใส่บูทขี่ม้ามาก็
เมื่อวานใส่บูทขี่ม้า
อ๋อ
มันกัด
เนี่ย
ทำไมไม่ใส่บูทอ่ะ
มันกัดเท้าครับ
อ๋อมันกัดโถ
มันกัด
ก็เลย
ไม่เคยขี่นะม้าม้ากัดหรือรองเท้ากัด
ก็ รองเท้ากัดครับ
อ๋อ
ขี่ม้าต้อนวัวแบบในหนังนั้นเลยเหรอ
ครับผม
จริงอ่ะ
ที่ไหนที่ไหนฟาร์มอยู่ที่ไหนครับ
ที่อำเภอห้วยเม็กกาฬสินธุ์ครับ
อยู่กาฬสินธุ์อยู่กาฬสินธุ์
จังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ
เจอพี่ต้องมีที่เป็นพันไร่เลยเนี่ย
ครับ ร้อยร้อยยี่สิบไร่ฮะ
โอ้ก็เยอะก็เยอะร้อยไร่
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยไม่เคยเจอ เออพี่เริ่มต้นฟาร์มวัวนะ
ครับผม
พี่เริ่มต้นจากกี่ตัว
เริ่มต้นก็ห้าหกตัวครับเพราะว่าพ่อแต่ก่อนเลี้ยงม้าอย่างเดียว
ห้าหกตัว อ๋อแต่เริ่มต้นจากเลี้ยงม้าก่อนใช่แต่ว่าม้าเนี่ยมันไม่มีใครกินไงไม่มีใครกิน
ฟาร์มม้าก่อน อ่า
มีครับมีมีคนกินนะเวลาม้าขาเจ็บอะไรเขาก็ครับบริหารครับผมครับครับ
เขาต้องฆ่าเขาต้องฆ่าว่างั้น
แต่อย่างของผมผมก็ถือผมก็
ไม่กิน
ทำพิธีฝังเขาให้
ทำฝังอ๋อ
ไม่เผาล่ะไม่เผาอ่ะ
ให้อย่างดี ครับกลัวมันไหม้ครับกลัวมันไหม้ครับ
โอ้โคตรธรรมะเลยอะโคตรธรรมะเลย
มันต้องกองฟืนใหญ่มากนะ
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวม้ามันไหม้
เพราะผมฝึกเอง
สมมติผมเป็นม้า
อ๋อมันมีภาษาม้าเหรออันนี้แปลว่าอะไร
แปลว่าอะไรอ่ะ
อันนี้แปลว่าอะไร
จะทำปากให้ให้เขาเดิน
อ๋อ
ครับ
อ๋อมันก็จะเดินเนี่ย
ทางนู้นดิทางนู้นดิ
ให้เขาเดิน
กำลังจะเดินแล้ว
ไป
แล้วก็
ฟังสิฟัง ไปไหน
เขาจะสั่งบอกว่าโว้
โว้
ให้หยุด
โว้แปลว่าหยุด
วอลไปว่าหยุด
ถ้าดูดปากจะให้ควบฮะ
ดูดปาก
ปากกับม้า โว้โว้โว้ โอ้โหเฮ้ย work ว่ะเอาอีกละ กินน้ำเยอะเหรอ กินน้ำเยอะ พอดีกินน้ำเยอะ
แล้วแต่ก่อนพี่ทำอะไรแต่ก่อนพี่ทำก่อนเลี้ยงม้า
ก็ใช่ครับใช่ครับ
ฮะ ก่อนเลี้ยงม้าทำอะไร ไม่ใช่ใช่ครับ
เลี้ยงม้า
ก่อนเลี้ยงม้าทำอะไร
อ๋อก็ก็ทำ
วู้
ทำสวนทำสวนกล้วยนะฮะ
ทำสวนเนี่ย
สวน
ครับ
ทำสวนกล้วย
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 แบบเศรษฐกิจพอเพียง มีเลี้ยงปลานะฮะ
อืม นี่นี่เศรษฐกิจพอเพียงเว้ย
ครับ
มีกล้วย
เลี้ยงทำปลูกกล้วยมีเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรอย่างงี้เอ้ยพี่เขา
ทุกอย่างนะครับ
เออลำบากไหมลำบากไหมการเป็นเกษตรกร
ก็ไม่ลำบากครับขอให้แบ่งแบ่งเวลาให้เป็น
นี่นี่นี่
ก็มีความสุข
นะฮะแบ่งเวลาแบ่งเวลาให้เป็นแบ่งพื้นที่ให้เป็นตาม
แบ่งเวลาให้เป็นแบ่งพื้นที่ให้เป็นแล้วเราก็รวยได้นี่เห็นไหม นี่ถือว่าอยู่อย่างมีความสุขเลยนะไปเข้าตู้เชิญ
ทำให้เป็นไอ้ ยังไม่ได้ร้องเลย
ทุกวันนี้มาเลี้ยงวัวเลี้ยงวัวเริ่มต้นสี่ห้าตัวแต่เลี้ยงวัวเนื้อนะเขา
นี่
ครับผม
ต้องไปฆ่ามันสงสารเนอะ
ของผมไม่ได้ไม่ได้ให้ไปฆ่าส่วนมาก
อ้าว
เลี้ยงวัวไม่ฆ่าอีก
ครับ
โอ้โหใจดี
ไม่แล้วเอาไปขายยังไงเขาไปทำอะไร
ส่วนมากจะเป็นแม่ลูกแม่ท้อง
สงสาร
ขายพร้อมลูก
ขายลูกขาย
เพื่อ
ให้เกษตรกรได้ไปเลี้ยงนะฮะ
เออคือเขาไม่ไม่ไม่ขายไปฆ่าใครจะซื้อแม่แม่พันธุ์
แล้วก็ ใช่
พร้อมลูก
หรือลูก
เลี้ยงเพื่อความสุขก็ได้เพราะว่ามันมีทั้งวัวไทยตัวเล็กๆนะฮะมีบ้านนอกเรียกวัวไทยขี้แก่น
เหรอ
ไม่โตเต็มที่แค่นี้เหรอ
ใช่ฮะ
จะใช้ที่เยอะไหมเลี้ยงในบ้านได้ไหมเลี้ยงในบ้าน
ได้ครับได้หน้าบ้านก็ได้
เลี้ยงอยู่ใน หน้าบ้านก็ได้
ใช่
ก็ได้
พี่เขามีแนวคิดที่ดีมาก
คือ
เลี้ยงวัวไว้หน้าบ้าน
เลี้ยงวัวไม่หน้าบ้าน
ใช่ครับเหมือนประเทศอินเดียเนี่ยมีวัวตัวหนึ่งหน้าบ้านเหมือนมีรถเบนซ์คันใหญ่หนึ่งคัน
อ๋อ เอาที่นั่นที่นั่นเขานับถือไง
มีค่ามากจริงๆฮะ
ฮินดูไงคุณอ่าเขานับถือ
อ๋อเขาใช่ใช่เขานับถือวัว
นี่
แล้วที่สำคัญก็คือไม่ฆ่าสัตว์ด้วย
ไม่ฆ่าสัตว์ใครอยากจะซื้อเขาก็ผสมผสมไหมพี่พี่ผสมเองไหม
ใช่ครับ เอาไปอุปการะคุณ
ผสมผสมใช่ฮะ
วัวผสมนะ อย่าแพ้
จะมีวัวพ่อพันธุ์นะฮะ
พี่เดี๋ยวก่อนนะตัวเท่าไหร่ตัวอะไรเนี่ยไอไอตัว
เม็ดเดียว
เม็ดหนึ่งเนี่ย
เม็ดหนึ่งถ้าแม่ลูกผมขาย
ราคา
แม่ลูกเลยแม่ลูกเลย
แม่ทั้งแม่ทั้งลูกไม่เกินหมื่นห้าฮะ
เหรอ
ครับ
หมื่นห้าเหรอหมื่นห้าผมจะไปซื้อบ้างนะ
ครับครับได้ผมลดผมลดให้
เอา เออเท่าไหร่ลดให้
สักหมื่นสี่หมื่นสี่ฮะ
หมื่นสี่
ครับ
ลดให้กูพันเดียว
เมื่อกี้ยังผมอยู่เลยกูซะละ พอหมื่นสี่